สวัสดีครับ มาพบกับอร่อยหลังบ้านกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาทำเมนูบวบผัดหมูสับนะครับทำง่ายแล้วก็อร่อยมากๆนะครับเพื่อนๆ และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันครับ วัตถุดิบของเราในวันนี้นะครับก็จะมีหมูสับกระเทียมนะครับ ก็ตำมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็บวบนะครับ หน้าตาของบวบก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็นำไปปอกเปลือกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โอเคครับ ในขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราไปเริ่มหั่นเตรียมผัดกันเลยครับ ก็นำบวบมาหั่นแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆ หั่นเสร็จเรียบร้อยพักไว้ก่อนครับ ขั้นตอนต่อไปไปตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปครับ เดี๋ยวเราจะมาผัดกระเทียมให้หอมกันก่อนเลยครับ เมื่อกระเทียมของเราเหลืองหอมได้ที่แล้วตามด้วยหมูสับครับ ใส่ลงไปได้เลย จากนั้นเราก็ผัดจนหมูสับสุกนะครับ เราก็จะใช้ตะหลิวของเรานะครับ สับๆให้มันแยกออกจากกันนิดนึงนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวมันจะเป็นก้อนใหญ่จนเกินไปนะ พอเราผัดจนหมูสับได้ที่แล้วนะครับ ในขั้นตอนต่อไปเราก็นำบวบลงไปผัดต่อได้เลยนะครับ ผัดต่อไปสักแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเติมน้ำกันครับ เพื่อจะทำให้บวบของเราสุกง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ ผัดบวบของเราในวันนี้นะครับ ผมก็จะผัดจนบวบมันนิ่มเลยนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ ใส่น้ำลงไปครับสักเล็กน้อย พอเราใส่น้ำลงไปแล้วนะครับ เราจะนำฝามาปิดไว้นะครับ เพื่อจะเร่งให้บวบของเราสุกได้เร็วยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็จะสุกทั่วกันด้วยนะครับเพื่อนๆ ระยะเวลานะครับ ก็ประมาณสัก 2-3 นาทีเพื่อนๆก็มาเปิดเช็คดูได้นะครับ นี่นะครับ พอเราเปิดเช็คดูถ้าเกิดมันยังนิ่มไม่พอเราก็ปิดต่อไปอีกสักแป๊บหนึ่งได้นะครับเพื่อนๆ แต่อันนี้ผมก็ได้ที่แล้วนะครับ เมื่อบวบของเรานิ่มได้ที่แล้วก็ปรุงรสชาติกันเลยครับ อย่างแรกที่เราใส่ลงไปก็จะเป็นซอสหอยครับ ตามด้วยซอสปรุงรส น้ำตาลทรายสักเล็กน้อยครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนอยากใส่ผงชูผงปรุงก็สามารถใส่ได้เลยนะครับ จากนั้นเราก็ผัดต่อไปสักพักหนึ่งเลยนะครับ เพื่อที่จะทำให้ รสชาติของเรา ลงตัวมากยิ่งขึ้นนะครับ นี่นะครับ ผัดต่อไปเรื่อยๆ เราจะไม่เติมน้ำแล้วนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ ผมก็ผัดมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ น้ำผัดของเราก็ได้ที่แล้วนะครับ น้ำที่อยู่ในผัดของเราก็เริ่มเข้มข้นนะครับ ดูจากน้ำนะครับ ผัดเสร็จเรียบร้อยเราก็ปิดแก๊สจัดเสิร์ฟลงจานได้เลยครับ เทคนิคผัดบวบยังไงให้อร่อยนะครับ เราจะไม่เติมน้ำหลังปรุงรสชาตินะครับ เราจะผัดจบในทีเดียวนะครับ เพื่อนๆ ถ้าเกิดเราเติมน้ำหลังปรุงรสชาติ ผัดของเราก็จะไม่เข้าเครื่องแล้วก็ไม่กลมกล่อมนะครับ โอเคครับ เราก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับเมนูผัดบวบหมูสับของเรานะครับทำง่ายมากๆนะครับ เพื่อนๆก็ลองนำไปทำตามกันดูได้นะครับ และถ้าหากใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของทางช่องด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเมนูหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ